สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเดือนอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เดือนสิพามาเก็บดอกกระเจียว พี่ ก้อนนี้สามดอกเลย ดึงเอาแบบนี้เนาะ งามเลยจ้ะ พี่ดอกนี้
โดนมันเหี่ยวไปหรอ
ดอกนี้ยางใหญ่เลย ก้อนนี้ก็มีอยู่สามดอก สามดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย
พี่ เบิ่ง
เดี๋ยว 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 โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่ายรูปกันก่อน
เนี่ย
แชะ อู้ มดแดงกัด สายตาเนาะ เบิ่งดอกพี่จ้าพี่น้องจ้า พุ่น ขาวโอกโลกเลย ขาวโอกโลกเลยจ้า อันนี้เด้ เดี๋ยวเขาไปเก็บเองแหละ นี่ก็สามดอก โอ้ย ผากมึงเอ้ย ตดใส่ดอกกูเจียวกูเหม็นแล้ว สามดอก พี่อีก
ใจเย็น อย่าไปกัดเด้อ
นี่ อันนี้เอาช่อจงไว้เนาะ
แล้วก็ปรุงอีก
เก็บไปกินกับป่นจ้ะพี่น้องจ๋า นี่อีกสองดอก อย่างงามเลย มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ
ชุดแรกเลย
ดอกกระเจียวชุดแรกของปีเลยจ้ะ งามคัก
นี่ดอกนึงนี่นะ มาใจเย็น
หอย
มันบานอันนี้แล้ว ดอกมันสิเหี่ยวแล้ว
ตา
มันเฒ่าแล้วนะ มันบานจะโดนมาดิ เยอะ ไม่คือยังไง
นี่ละจ้า
ไปออกไปออกไปไปไป ไป
นี่ละจ้า งามคัก นี่ละจ้าพี่น้องจ้าดอกกระเจียว งามคักเนาะโอ้ยดอกแรกชุดแรกโมเมนดอกแรก ชุดแรกของปีเลยจ้ามันจะดอกใหญ่เนาะชุดแรกของปี มันจะดอกใหญ่ๆเลย เก็บข้าวเดียว ปลูกไว้สวนหลังบ้านจ้า เมียงหนัก ปลูกไว้สวนหลังบ้านโอ้งามแห้งงามคัก ได้หลายเติบอยู่ชุดแรกมีแต่ดอกใหญ่ดอกงามแห้งค่ะพี่น้องจ๋าสะอ้อนสะอ่อนมึงเนี่ยอุ้ยมีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้องโอ้ย งามแห้งงามคักสะอ้อนสะอ่อนสะอ่อนคักนักแน่ จากคลิปนี้กะจบคลิปซ้ำนี้เนาะจ้าเดี๋ยวก็ให้มัน ไอ้ขึ้นอีกรอบนึงเดี๋ยวเดือนจะมาอัปเดตใหม่อีกมาเก็บใหม่อีกเป็นคลิปมึงใหม่อีกเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็จบคลิปซ้ำนี้จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย งามงาม